สวัสดีครับทุกคนผมกฤษนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมอยากจะมาแนะนำเป็นรายการใหม่ แต่ว่าเป็นความตั้งใจเดิมที่อยากจะทำมาตั้งแต่แรก คือเป็นคลิปที่ผมจะนำ ผู้ที่ช่วยเหลือในการสร้างหลักเมืองนครศรีธรรมราช ทั้งที่อยู่ในคณะกรรมการ ที่ชื่อชมรมศรีธรรมราช สองแปด และผู้ที่ไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการแต่ก็มาช่วยเหลือ ทั้งลงแรงลงเงิน คลิปนี้เนี่ยผมจะตั้งชื่อว่าคนช่วยสร้างหลักเมืองคอน คือนอกเหนือจากท่านสรรเพชญ ท่านขุนพันธ์แล้วก็โกผ่อง ซึ่งเราจะเห็นตาม ในสื่อต่างๆมาบ่อยๆแล้ว ก็ยังมีบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง ในการสร้างหลักเมืองนครศรีธรรมราช ผมก็จะเอาแต่ละท่านเนี่ย มาพูดให้ฟังว่า ท่านนั้นเป็นใครทำอะไรช่วยเหลืออะไรยังไงบ้าง เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติของพวกท่านเหล่านั้นนะครับ สำหรับคนแรกที่ผมจะขอพูดถึงเป็นคนที่ใกล้ชิดท่านสรรเพชญมากนะครับเป็นคนที่เรียกได้ว่า ท่านดองกันเป็นญาติกับท่านสรรเพชญเลยดีกว่า แล้วก็เป็นคนที่ได้เข้าร่วมแทบในทุกพิธีแม้กระทั่งพิธีที่ทำการ เป็นการแบบปิดอ่ะมีคนเข้าร่วมน้อยมากบางทีมีแค่ท่านสรรเพชญโกผ่องแล้วก็ท่านคนนี้ท่านผู้นี้ เอ่อและเป็นอีกคนหนึ่งที่ท่านสรรเพชญบอกว่าเป็นคนที่รู้รหัสลับในการอัญเชิญ องค์จตุคามรามเทพ แต่ท่านก็ไม่เคยเอามาใช้หาผลประโยชน์ส่วนตัวใดๆเลยแม้แต่ครั้งเดียวท่านถึงเป็นคนที่ท่านสรรเพชญไว้ใจแล้วก็องค์จตุคามไว้ใจมาก ท่าน คือพ่อตาของผมเองครับ ขออนุญาตแนะนำโกเบ้งนายโยธินพฤกษฐานนท์
ถูกต้องครบถ้วนไหม ใช้ได้ตามที่ท่านต้องการไหมแต่ว่า ถ้าท่านเห็นชอบแล้วก็ท่านก็เนี่ยอย่างเงี้ยรับรองอย่างนี้ แล้วการทำอย่างนี้นะครับ ไม่ให้ใครมีใครเข้ามาในพิธีเลย
ครับ
อนุญาตเพียงคนเดียวเท่านั้น ก็คือโกเบ้ง โกเบ้งหรือนายโยธินเนี่ยให้เข้ามาได้และมาเป็นผู้จัดพิธงพิธีต่างๆคนเดียว นอกนั้นไม่มีใครรู้ ไอ้ที่อวดคุยกันทั้งหลายเนี่ยคือมันไม่รู้อะไรทั้งนั้น ผมก็ไปตั้งชมรมศรีธรรมราชสองแปด ขึ้นที่ร้านกาแฟริมห้องคุยซึ่งเป็นของโกเบ้งหรือนายโยธินพฤกษถานนท์เนี่ยเพื่อนผมญาติกันด้วยเนี่ย ตั้งชมรมสองแปดก็ที่นั่น แล้วก็เชิญทุกคนมานั่งกินกาแฟกันเนี่ย
โกเบ้งท่านเป็นประธาน ของชมรมศรีธรรมราชยี่สิบแปด ก็คือเป็นประธานกรรมการสร้างหลักเมืองนั่นเอง นอกจากนั้นยังมีอีกหน้าที่หนึ่งที่องค์จตุคามรามเทพได้กำหนดไว้ให้ท่านก็คือเป็นขุนคลัง คือองค์จตุคามบอกว่าโกเบ้งเนี่ยเป็นขุนคลังของท่านในสมัยนั้น เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเรื่องเงินทองบัญชีต่างๆเนี่ยพ่อก็เป็นคนดูแลหมด ไม่ว่าพวกเงินบริจาคสร้างศาลบัญชีวัตถุมงคล บัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่งบัญชีเหล่านี้ เอ่อก็ได้ตกทอดมาถึงผม ผมก็เอามาถ่ายทอดต่ออีกทีหนึ่ง เพื่อส่งต่อความรู้ความจริง ของการสร้างศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชให้ปรากฏไปยังคนรุ่นต่อไป ดังภาพที่ผมลงไว้เนี่ย ท่านก็จะเห็นแล้วว่าโกเบ้งอยู่ในทุกพิธีจริงๆ เพราะตามที่บอกข้างต้นไปแล้วว่าท่านเป็นคนสนิทกันกับท่านสรรเพชญ แล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการหลักเมืองด้วยแล้วก็เป็นคนที่ถือบัญชีแทบทั้งหมด ก็ตามนั้นเลยครับลองดูรูปไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นความรู้ที่พ่อถ่ายทอดมาให้ผม ผมก็เอามาถ่ายทอดต่อโดยไม่ได้ปิดบังอะไร แต่ก็ต้องยอมรับนิดนึงว่าผมก็ต้องมีความระมัดระวังในการเผยแพร่พอสมควร ก็เพราะยังมีบางกลุ่มบางคน ที่เอาข้อมูลไปแต่แทนที่จะไปเผยแพร่อย่างถูกต้อง กลับเอาไปบิดเบือน เพื่อที่จะหาผลประโยชน์เข้าหาตัวเองคือผมมองว่า คนรุ่นแรกเขาเหน็ดเหนื่อยทำกันมาสร้างมา เราคนรุ่นต่อมา ก็ควรจะส่งต่อความถูกต้องให้กับคนรุ่นถัดไป ซึ่งก็คือลูกๆหลานๆเราเองกันนี่แหละครับสำหรับโกเบ้งที่ผมก็เกริ่นไปแล้วว่าท่านไปทำอะไรมาบ้างเช่น พาท่านสรรเพชญไปวัดนางพญาตั้งแต่ตอนที่ท่านสรรเพชญลงมาประจำการที่นครศรีธรรมราชในปี สองห้าสองแปด อย่างพิธีทำตะกรุดที่ ท่านสรรเพชญก็บอกว่า มีเฉพาะท่าน โกผ่องแล้วก็พ่อหมายถึงโกเบ้งนี่แหละครับ พิธีทำมีด และยังมีอีกหลายเรื่องที่พ่อเล่าให้ฟังว่า ท่านไปทำอะไรมาบ้างที่แบบคนอื่นเขาไม่กล้าทำแต่ท่านสรรเพชญบอกให้พ่อไปทำ ก็สนุกครับไว้ผมมีโอกาสจะมาคอยเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องๆถือเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆของการสร้างศาลหลักเมืองในยุคต้นๆโดยเฉพาะพิธีสำคัญพิธีหนึ่งที่ถือว่าคนที่สะสมของขลังวัตถุมงคลขององค์พ่อจตุคามรามเทพทุกคนอยากได้ นั่นก็คือเหรียญที่ผ่านพิธีเคี่ยวน้ำมันเสือทำในปี สองห้าสามศูนย์ ทำพิธีเดียว พ่อได้ถ่ายทอดมาให้ผมหมดแล้ว ซึ่งผมกับคุณยุทธแล้วก็คุณสมทบจะนำข้อมูลเหล่านี้มาทำบทความถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ
ผมโกเบ้ง เรื่องเกี่ยวกับน้ำมันเสือที่ผมได้ร่วมทำกับ ท่านสรรเพชญและกรรมการบางท่าน น้ำมันเสือนี้ถ้าผมได้เล่าให้กับคุณกิตฟังหมดแล้วถ้าอยากรู้เรื่องก็ไปอ่านที่เพจของ คุณกิตได้ครับ
จากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ทุกๆท่านก็น่าจะ เข้าใจและแน่ใจได้เลยว่าสิ่งที่ผมเอามาถ่ายทอด ที่ผมร่วมกันทำกับคุณยุทธแล้วก็อาจารย์หมูน้อยหรือคุณสมทบเนี่ย เป็นความรู้มาจากผู้ที่อยู่ในพิธีจริง คือนอกจากที่ผมจะเอาความรู้มาจากพ่อหรือโกเบ้งนี่แล้วเนี่ย ก็ยังมีไปสัมภาษณ์ท่านอื่นๆที่ช่วยกันสร้างมาตั้งแต่ตอนแรกๆอีกหลายท่าน คือมีคลิปไว้อยู่แล้วแต่ยังไม่ได้เอามาลงครับ เนื่องจากว่าเราต้องหาจังหวะที่เหมาะสมในการเผยแพร่เรื่องของท่านเหล่านั้นออกมาสู่สาธารณะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้ว ผมก็คิดว่าจะทยอยทำ เพื่อเผยแพร่ออกมาในลำดับต่อๆไปหลังจากที่ทำ บทความที่ผมทำอยู่เนี่ยจบแล้ว ซึ่งอีกไม่นานนะครับปีนี้ได้ดูกันแน่นอน ที่ผมพูดย้ำบ่อยๆเรื่องเวลาที่เหมาะสมในการเผยแพร่ท่านทั้งหลายออกมาสู่สาธารณะ ก็เพราะว่าคือผมไม่อยากจะให้มีเรื่องอะไรไปรบกวนพวกท่านเพราะพวกท่านก็ไม่ได้อยากดังไม่ได้อยากมีชื่อเสียงอะไรมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ทุกท่านทำด้วยใจ ไม่งั้น ทุกๆท่านลองคิดดูนะครับ ถ้าท่านเหล่านั้นอยากดังอยากขายของอยากมีชื่อเสียง คงออกมานานมากๆแล้วครับคงออกมาตั้งแต่ช่วงจตุคามฟีเวอร์ปีห้าสิบเลยด้วยซ้ำมั้ง แต่ทุกท่านก็เงียบมาตลอดใช่ไหมครับ เอาเอาเป็นว่าทุกท่านลองคิดดูแล้วกันว่า มีท่านไหนรู้บ้างว่า คณะกรรมการหลักเมืองมีใครบ้างที่ที่เป็นคนคณะกรรมการจริงๆนะครับ ไม่ใช่กรรมการท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคลิปนี้ซึ่งเป็นคลิปแรกของคนช่วยสร้างหลักเมืองคอนโดยเป็นการแนะนำพ่อหรือโกเบ้งเนี่ย ว่ามีส่วนร่วมในการสร้างศาลและก็เกี่ยวข้องยังไงกับองค์จตุคามรามเทพ ก็ขอจบลงตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งคลิปต่อไปเนี่ยทางห้องและเพจเราก็จะแนะนำแต่ละท่าน กันเป็นลำดับต่อไป คือในคลิปแรกนี้เป็นเรื่องของพ่อหรือโกเบ้งผมก็เลยขอทำคนเดียวก่อนส่วนในคลิปต่อๆไปของคนช่วยสร้างหลักเมืองคอน ผมก็จะกลับมาทำกับคุณยุทธแล้วก็คุณสมทบตามเดิม แล้วก็อาจจะยังมีแขกรับเชิญพิเศษท่านอื่นๆมาด้วยครับ ยังไงก็ขอฝากอีกหนึ่งรายการให้ติดตามกันครับขอบคุณครับ สอง หนึ่ง
ผมโกเบง ประธานชมรมศรีธรรมราชสองแปด เรื่องความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำเมืองต่างๆ ผมได้ถ่ายทอดได้เล่าให้คุณกิตลูกเขยกับผม ไปก่อนหมดแล้ว
ครับ
คุณกิตได้เป็นประธาน เพจชมรมศรีธรรมราชสองแปด อยาก อยากรู้ก็ไปอ่านได้จากในเพจนี้
ครับ ซึ่งก็คือผมเองที่ถ่ายอยู่นี้
ซึ่ง ผู้ที่อ่าน ในเพจนี้จะได้มีความรู้ที่แท้จริงของหลักเมือง จากเพจศรีธรรมราชสองแปด ของคุณกิต ขอบคุณมาก